ราดเลยจ้า เอาลงไปราดเลย มันไม่ค่อยชัดนะ ใส่หอมลงไป หอมโรยบนเลยจ้ะ สาไม่อยากเอาไปเจียวกับเครื่องข้างในในกระทะเมื่อกี้ ไม่อยากเอาไปเจียวกับน้ำกะทิ พริกสดจ้า เอาสีสันก่อนนะ สีสัน วันนี้เรามาทำยำมะเขือเผากันจ้ะ แต่นี่ให้ให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะ มีมะเขือ หมูสับ หัวหอม พริก ใส่น้ำส้มจี๊ดก็ได้ ใส่มะนาวก็ได้ ใส่น้ำมะขามก็ได้นะจ๊ะ น้ำกะทิ และเครื่องปรุงเดี๋ยวค่อยดูตอนปรุงกัน ปรุงน้ำปลา น้ำตาลพวกนี้จ้ะ ไปดูกันเลย เราไม่มีไฟถ่าน เราก็ใช้อย่างนี้เลยจ้ะ ทำให้มะทำมะเขือเผา แต่สาใช้กระทะอบเอานะ เดี๋ยวคอยดูกันนะว่าออกมายังไง รูปแบบใหม่ มันต้องก่อไฟถ่านนะจ๊ะ แต่ถ้าถ้าเผากับแก๊สสาไม่กิน ความรู้สึกสาว่ามันเหม็น สาไม่กินจ้ะ เผากับแก๊สไม่ว่าอะไรสาไม่กิน เนี่ยทำอย่างนี้จ้า เดี๋ยวคอยดูกันนะว่าสุกแล้วแบบไหน นี่หอมสาล้างแล้วนะ ใส่หอมเยอะๆชอบ ชอบหอมเยอะๆ ชอบกินหัวหอม พวกยำ พวกอะไร พวกลาบอะไรก็แล้ว สาจะชอบใส่หอมเยอะๆ เดี๋ยวไปดูวิธีทำเผามะเขือ เผามะเขือเราก็ซอยพวกนี้ไปพลางๆ หัวหอม พริก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกเขาเรียกพริกอะไร พริกชี พริกขาว พริกเขียว พริกอะไรเนี่ย ไม่ใช่พริกขี้หนู แต่ตัวนี้ก็เผ็ดใช้ได้ เผ็ดใช้ได้อยู่ ใส่เลยจ้า เดี๋ยวใส่ส้มจี๊ด ปาดหัววางไว้เลย ใส่สามลูก โอเค เธอมาดูกันว่าเหมือนมะเขือเผาไหมแป๊บเดียวง่ายมาก บ้านใครมีกระทะนี้นะทำเหมือนสาว่าเลยจ้าใส่กระทะแล้วฝาปิด เดี๋ยวมาดูกัน แป๊บเดียวก็เป็นมะเขือเผาแล้วเธอ นิ่มแล้วจ้ะนิ่มแล้วจ้ะ นี่ไง สูตรของฉัน สูตรฉันไม่เหมือนสูตรใครนะ ทำมะเขือเผา ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวรอตอนนู้นเลยเรามารวนหมูกันก่อนเดี๋ยวรวนให้หมูสุกสักหน่อย ไม่ต้องใส่น้ำรวนหมูพวกนี้จ้ะหมูไก่อะไรก็แล้วแต่กุ้งหอยปูอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารวนเราไม่ต้องใส่น้ำจ้า ของพวกนี้เดี๋ยวน้ำมันก็ออกมา รวนหมูพอเด้งๆ เอาน้ำกะทิใส่ลงไปเลยจ้าหมูพอเด้งเอาน้ำกะทิกะทิ <laughs> ลงไปรวนกับหมูเลย รักษายำมะเขือยาวสาใส่น้ำกะทิ เอาน้ำกะทิไปรวนกับหมูเลยจ้ารสชาติหมูจะได้ดี รสชาติหมูจะได้ดีและเติมเครื่องปรุงเลย กะปิ น้ำตาลเกลือ สาใช้เกลือนะ ใส่ไปเลยจ้ะ ชูรสนิดหน่อย ไม่ถึงเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำปลา น้ำปลายังไม่ใส่ใส่เกลือเป็นหลักก่อน ยำมะเขือยาว ใส่น้ำกะทิ นี่คือมะเขือยาวของเราที่ทำเมื่อตะกี้สาไม่ให้ดูตอนทำนะ ชิมรสชาติดูก่อน สาวเบาๆอ่อนๆแต่ขอใส่น้ำตาลอีกหน่อย ใส่น้ำตาลเติมน้ำตาลนิดนึง ได้เลยจ้า เอาลงไปราดเลยจ้า เอาลงไปราดเลย ไม่ไม่ค่อยชัดนะ ใส่หอมลงไป หอมโรยบนเลยจ้ะ สาไม่อยากเอาไปเจียวกับเครื่องข้างในในกระทะเมื่อกี้ ไม่อยากเอาไปเจียวกับน้ำกะทิ พริกสดจ้า เอาสีสันก่อนนะ สีสัน น้ำลายแตกเลย คนยำน้ำลายแตกเลย สีสันสวยงามไหม สวยงามไหมคะ สีสันสวยงามไหม ปรุงรสแล้วใช่ไหม คลุกเลยจ้ะ คลุกเลย คลุกดู ดูรสชาติว่าแบบไหน ยำมะเขือยาว ใส่หมูสับ แต่ยำใส่น้ำกะทินะจ๊ะ อืม อร่อย ชิมที่ช้อนดูแล้วอร่อย อร่อย อร่อย
ขอฝากช่องสาอาหารใต้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้สาด้วยนะคะทุกคน รักนะจุบจุบ